วัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ พบกับรายการภาษี
สายแข็ง
เย่
ข้อลดหย่อนต่อต่อไปค่าลดหย่อนผู้พิการหรือทุพพลภาพว่า
เป็นค่าลดหย่อนให้คนที่เป็นคนจิตใจดีให้สำหรับคนที่แบบใจอยากจะช่วยเหลือผู้อื่น
ใช่ อ่าถูก
พิการกับทุพพลภาพแยกก่อนมันต่างกันยังไง
ในกรณีของพิการนะครับก็คือว่ามีบัตรประจำตัวผู้พิการเรียบร้อยแล้ว
ครับ เป็นบัตร
บอกว่านี่นี่คือผู้พิการแล้วถ้าหากว่าเราไปดูแลเขาแล้วเรามีชื่อบนบัตรนะว่าเราเป็นผู้ดูแล
คือคนพิการ บัตรต้องมีชื่อเราเข้าไป
ว่าเราเป็นผู้ดูแล
เป็นผู้ดูแลไม่ใช่บัตรมีชื่อเราเป็นผู้พิการ
ไม่ใช่
บัตรมีชื่อเราเป็นผู้ดูแลสามารถเอาคนที่เราดูแลไปลดหย่อนได้
โอ ใช่ครับซึ่งกฎหมายเนี่ยให้เหมาเลยนะครับปีละ หกหมื่น บาท
เยอะมาก
เยอะกว่าอื่นถึงเท่าตัวเลยนะ
เพราะคุณเป็นคนดี
เขามองว่าการดูแลผู้พิการเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบเป็นภาระพอสมควรมีค่าใช้จ่ายที่มากกว่าการดูแลปกติทั่วไป
ครับ
เขาก็เลยให้เพิ่มขึ้นมาเป็น หกหมื่น บาทเมื่อกี้ผู้พิการละ
อีกอันหนึ่งทุพพลภาพต่างกันยังไง
ทุพพลภาพนะครับก็จะเป็นกรณีที่อาจจะยังไม่มีบัตรประจำตัวผู้พิการแต่แพทย์เนี่ยรับรองแล้วว่าเป็นผู้ทุพพลภาพแล้วก็มีหนังสือรับรองนะครับว่าเราเนี่ยเป็นผู้ดูแลเขาจริงๆนะครับ
ทุพพลภาพใช้ใบรับรองแพทย์แล้วก็มีชื่อเราในใบรับรองแพทย์นั้นว่าเราเป็นผู้ดูแล
ได้เลยเพียงเท่านี้เนี่ยเราก็จะมีสิทธิ์ละที่จะสามารถลดหย่อนได้แต่ว่าก็จะมีเกณฑ์รายได้ด้วยเหมือนกันนะครับซึ่งเกณฑ์รายได้ตัวนี้สำคัญมากผู้พิการหรือผู้ทุพพลภาพเนี่ยนะครับจะต้องมีรายได้ไม่เกิน
ครับ ครับผม ครับผม
สามหมื่น บาทตลอดทั้งปีเราจะสามารถลดหย่อน หกหมื่น ได้แล้วก็มีเรื่องของการอยู่ในประเทศไทยเราหรือเขาคนใดคนหนึ่งหนึ่งร้อยแปดสิบวันตลอดทั้งปี
ต้องอยู่ เหมือนกัน ก็เป็นสามเงื่อนไขนะบัตรประจำตัวหรือใบรับรองแพทย์
ครับ
แล้วก็รายได้ต่อปีไม่เกิน สามหมื่น บาท
ใช่ครับ
ต่อปีนะต่อปี แล้วก็อยู่ผู้อยู่ในประเทศไทยก็สามข้อ
ครับ ข้อสังเกตสำคัญครับ
ยังไงยังไง
ก็คือเกี่ยวกับเรื่องว่าเอ๊ะแล้วถ้าสมมติว่าเราดูแลลูกแล้วลูกเราเอามาลดหย่อนและลดหย่อนบุตรแล้วบุตรพิการด้วย
ไปแว้นคนนั้นมันไปแว้นขาหักขาเสียพิการ
มีชื่อผู้ดูแลไหม
เราเนี่ยแหละลูกเรานี่
อ่า ลดหย่อนบุตรอาจจะ หมื่นห้าพัน ได้อยู่แล้วถูกไหมหรือ หมื่นเจ็ดพัน ก็ว่านไปเราจะได้
เราได้สิทธิผู้พิการ
บวกอีก หกหมื่น นะครับนั่นก็คือหมายความว่าถ้าหากว่าเราดูแลลูกคู่สมรสพ่อแม่บุคคลเหล่านี้นะครับถ้าเราลดหย่อนเขาอยู่แล้วแล้วเขาเหล่านั้นพิการด้วยหรือทุพพลภาพด้วยคุณบวกเพิ่มอีก หกหมื่น ได้นะครับ
ได้สิทธิ์ก็คือได้ทั้งสองสิทธิ์ทั้งสิทธิ์ที่เป็นความเกี่ยวข้องกับเราและสิทธิ์ที่เป็นผู้พิการแต่ว่าไม่ไม่มีใครอยากบวกหรอกสิทธิ์เนี้ยมันเป็นสิทธิ์ที่มีประโยชน์แต่ไม่มีใครอยากบวกพ่อแม่ของเราเราก็ไม่อยากให้ท่านเป็นอะไรลูกเราเลี้ยงมาแทบตายเราก็ไม่อยากให้เขาเป็นอะไรแต่คู่สมรสเนี่ย
อ่า ใช้เบิร์ดไหม อันนี้คุณอยากได้เป็นพิเศษแล้วถ้าเกิดไม่ใช่บุคคลในสามกลุ่มที่ว่ามาต่อไปนี้ล่ะใครก็ไม่รู้ที่ไม่ใช่ลูกไม่ใช่คู่สมรสไม่ใช่พ่อแม่
ได้สูงสุดแค่คนเดียว
ได้คนเดียวนะครับครบถ้วนกระบวนความลาไปก่อน
คน สวัสดีครับ
สวัสดีครับปีนี้ถ้ายังไม่รู้จะไปลดหย่อนภาษีที่ไหนเนี่ย
ครับ
ผมมีแนะนำงานหนึ่งนะ
ทาง
ทาดา
ตึ้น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  iTax Marketplace งานเดียวครบจบเรื่องลดหย่อนภาษีง่ายๆ
ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า ธันวาคมนี้เมืองไทย จี เอ็ม เอ็ม Lighthouse ชั้น แปด Central World